ตรงนี้จะเป็นสะพานนะพี่น้องครับ ได้ทุบได้รื้อ ปรับระดับจะตอกเสาเข็มครับ สูง พร้อมกับถนน2 เมตร 50 นี่ครับ ไปดูมอเตอร์เกตพี่น้องครับ พี่เขากำลัง รอจังหวะรถดินมา แล้วก็เจ้าแม็กเทน แม็กเทนตัวนี้นี่มีกล้องหลังนะพี่น้อง โอ้ บ่าวโอ๊ตล้างเหรอเนี่ย ใหม่แกะเลย ล้างก็สวยดีครับรถ ใช้งานหนักฝุ่นจับเยอะ ยามค่ำยามแลงครับพี่น้องครับ มาดูรถ เกรดเดอร์ปรับหน้าดินสวยๆไหลทาง ชมกันเลยครับ
มาแกล้งลูกบ้านมันครับ
โอ้มาแกล้งลูกบ้านโอ้ผู้ช่วยตอนนี้สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ติดตามช่องบ่าวมัดนะครับการเฮ็ดถนน
เอาครับครับ คุณทางเบียงมัน
ครับ
อย่าลืมข้าวด้วยครับคุณ ข้ามไปเลยเนี่ย
ถือว่าผู้รับเหมาประเด็นดีอยู่ครับมีไฟเสียงสว่างขึ้นน้ำ
ฝากน้ำเนี่ยป่ะเอาฝากผ่านช่องซะ
ครับ ครับฝากบ่าวมัดนะครับเนาะ
ฝากหยังให้พี่น้องสัญจรไปมานะครับ
ครับการระมัดระวังเอานะครับเนาะสัญจรไปมาเส้น
ครับ
บ้านหนองจอกไปหนองแจกนะครับพี่น้องเฮาที่ เบิ่งผ่านช่องนะครับเนาะหรือว่าการประชาสัมพันธ์ยามมื้อเช้ากะประชาสัมพันธ์ให้นะครับเนาะ
ครับ
การไปการมาช่วงนี้มีการก่อสร้าง ทั้งรถใหญ่เนาะเครื่องจักรเครื่องหนักกะ หลายอยู่นะครับเนาะ
ครับ
ค่อยไปค่อยมาเอา ครับคงสิฝากไว้ครับผม
ครับผมขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดีครับ รถมาแล้ว ยามค่ำยามแลงครับพี่น้อง อยู่กับป๋าสงนะครับ ทีมงานรถหกล้อก็ธวัชบุรีนะครับ หกล้อแบบดัมซิ่งกันเลย แต่งสวยทุกคันครับ มาช่วยงานครับ งานทำสะพาน ไหล่ถนนนะครับ ถมไม่สูงพี่น้องครับ ป้องกันน้ำท่วมด้วย 2 เมตร 50 อยู่กับป๋าสงครับ วันนี้ไม่ลงบ่อดิน ลั่น ลั่น พี่น้องลั่น พูดพลาด พูดพลาด สุรา 40 ดีกรี เอา ไปแล้วครับ เดี๋ยวก็มาใหม่ครับ รถทั้งหมด 8 คัน เอา บัฟฟาโลไปไสนอเนี่ย โอ้ย ไปพุ้นละ บ้านเกิดข่อยพุ้นละ อยู่กับบ่าวมัสพาเพลินครับ วันนี้เอาสัก 15 นาทีพี่น้อง
สวยไหม สวยไหม
อู้ เริ่มปีใหม่เลยพี่น้องเนี่ย
สวย
โอ้ สวยมากๆ เลยพี่น้อง 68 อ้าว ไล่ดูพี่น้องปี พ.ศ.
ลองดูพี่น้อง
หรือว่า 65
68 68
เอา 65 67 68 อะไรประมาณนี้นะ พี่น้องครับ อ่ะ <laughs> รอสักครู่พี่น้องครับ ชมเพื่อความบันเทิงและผ่อนคลายเท่านั้น เดี๋ยวก็มีมอเตอร์เกรดมา เกรดเดอร์ครับพี่น้อง มาเกลี่ยดินนะครับ ปรับไหล่สะพาน ไหล่ถนน เอ้า ไหล่สะพานยังไม่มี บ่าวมัสซูมให้ดู หันตัว หันตัวก่อน ตั้งลำก่อน โอ้ ระวังเบรกนี่เด้อกระบะครับผม ชะลอตัวหน่อยครับ สะพานยังไม่ได้สร้าง กำลังวางหินวางอะไรครับ ใช้ทางเบี่ยงระมัดระวังด้วยนะพี่น้องนะ เอา คันนี้หน้าสวย มาซะขาวทั้งคันเลย ลมก็ลมแบบ ยังแรงนะพี่น้องแบบไม่หยุดเลย ไม่รู้ผมเปลี่ยนตัวกันลมมาใหม่ ไม่รู้จะได้ไหม เดี๋ยวก็ไปตัดต่อดูพร้อมกันพี่น้อง อะไรอีก เจ้าซานี่นี่เอง บดอัดพี่น้องครับ ตึบตึบ SSR 104-10 12 ตัน รวมทั้งคัน มาคุยกับป๋าสง ผ่อนคลายดี ป๋าสงสวัสดีครับผม สวัสดีครับ โอ้ย ทำงานยังไงเนี่ย วันนี้เหนื่อยไหมทำงาน
โอ้ ก็
เหนื่อยไหม
มันก็ไม่เหนื่อยเท่าไหร่ครับ เพราะว่าใจมันรัก มันก็เลยไม่เหนื่อย
โอ้ย ใจมันรัก
ใจรัก ใจรัก
พี่น้องครับ อะไรถ้าชอบก็ไม่เหนื่อย เหมือนผมนี่แหละ ลงพื้นที่แดดร้อนๆ อยากจะได้คลิปสวยๆ ให้พี่น้องดู ก็ไม่เบื่อพี่น้องครับ
เพราะว่ามันตามหาใจเจ้าของเจอแล้วนะ
นี่คือภาษาไทยแตกกอใช่ไหมพี่น้อง
ตามหาใจเจอแล้วมันก็เลยไม่เหนื่อย ทำงานมันก็สนุกอยู่ทั้งวันนั่นแหละ
นั่นนะ
ทำอะไรก็ช่าง ขอให้ใจเรามันรัก ครับ ถ้าใจรักก็ทำได้ทั้งวันนั่นแหละ
ปกติป๋าสงนี่จะขับ 10 ล้อนะพี่น้อง
ครับ
แต่ 10 ล้อจอดก่อน เอาหกล้อมา โอ้ มาแจกตั๋วหกล้อก่อน เอ้า ใจรัก ระวังรถ รถพี่ๆ ทางด้านธวัชบุรีครับ เห็นบอกว่าเป็นบ้านเปือยหรือเปล่า ถ้าผิดพลาดอย่างไรก็ขออภัยด้วยนะครับ ผมไม่ได้คุยกับทีมงานเขาสักเท่าไหร่พี่น้อง มาก็ถ่ายทำเลย พี่น้องครับ ดินสวยมากเลยพี่น้องครับ พร้อมปลูกกันเลย เอา ไม่มีรากไม้สักรากเลยพี่น้อง ดินสวย โอ้ย ขนดินต่างจังหวัดพี่น้องส่วนใหญ่ก็จะเป็นหกล้อ เพราะว่าบางทีก็วิ่งเข้าถนนห้ามวิ่งแบบ 10 ล้ออะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ต้องใช้หกล้อกัน แต่ก็เยอะครับ ไม่ใช่ปัญหา ก็พอๆกับ 10 ล้อเลยทีเดียว พอเทสี่คันเนี่ย ก็เท่ากับ 10 ล้อคันหนึ่งพี่น้อง สามคันนะพี่น้อง 3 ถึง 4 คันครับ เท่ากับ 10 ล้อคัน ถ้าหกล้อมีสัก 20 คันนี่ก็ป๋าสงนี่ก็ไม่ไหวแล้ว แจกตั๋วไม่ทัน
ครับ
เอาพอเหมาะเจาะครับกับราคาวิ่งนะพี่น้องครับ ให้ได้คนละ 20 30 เที่ยวใช่ไหมป๋า
ครับ ประมาณนี้แหละ
เออ อย่าให้เกิน 30 20 เขาก็อยู่ได้กัน
ครับ ประมาณนี้แหละ แบ่งๆกันวิ่งเพราะว่ามันงาน
ครับ
มันวิ่งง่าย
เออ วิ่งง่าย
ครับ มันออกบ่อง่าย เทง่าย
คือรายได้ก็อย่าเอาคนเดียวเยอะ ให้พี่น้องเราหกล้อได้มี แบ่งรายได้ทั่วๆกันพี่น้องครับ
ไป
เอามาแบ่งบ่าวมัสด้วยนะ ไอ้ยอดซับสไครบ์อะ <laughs> ขอบคุณครับ คนที่เข้ามาติดตามผมแล้วก็ดูคลิปของป๋านะ ป๋าสงนะครับ ยอดวิวเยอะกว่า 1,000 กว่าทุกคลิปเลยพี่น้องครับ ขอบคุณมากๆ ขอให้ปีใหม่มีความสุขความเจริญนะครับ ไม่เจ็บไม่ไข้ไม่จน ร่ำๆรวยๆทุกคนนะครับ FC ผมครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ ป๋าสง สวัสดีครับ